แนะนำเครื่องจักรจากแบรนด์ Unozawa เป็นตัวแทนจำหน่ายโดย SIMC นี่คือ Dry Vacuum Pump รุ่น TRV410 ปั๊มแห้งแท้ Oil Free โครงสร้างแนวตั้งช่วยให้ระบายน้ำได้ดี พร้อมระบบ Backflow Cooling ที่ลดความร้อน ต่อมา Vacuum Pump รุ่น TRM 0803 ดูดแรงต่อเนื่องเสถียรไร้กังวล ให้แรงดูดนิ่งจากแรงดันบรรยากาศจนถึงสุดทาง ระบบ Multi-Stage Rotor Rotary Vacuum Pump รุ่น ARJ 3002 ใช้ระบบ 3 loop Rotor ลดแรงสั่นและเสียงรบกวน ระบบ Backflow Cooling เครื่องจักรนี้เป็นตัวอย่างสินค้าที่บริษัท SIMC เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ วิศวกรของ SIMC ได้รับการฝึกอบรมทางเทคนิคเกี่ยวกับเครื่องเป่าลมโรตารี่และปั๊มสุญญากาศแบบแห้งที่โรงงาน Unozawa Gumi Iron Works ในประเทศญี่ปุ่นและได้รับการรับรองเป็นวิศวกรระดับสูงและพร้อมให้บริการลูกค้าด้วยทักษะและความเชี่ยวชาญอย่างมืออาชีพ